แซ่บ ทะเลจ๋าเราถึงทะเลอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ นั่นค่ะ ทะเลเหมือนเดิมนะคะวันนี้เราจะมาเก็บกุ้งหอยปูปลาเหมือนเดิมค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเราจะได้เก็บอะไรกันนะคะ กุ้งหอยปูปลามาอีกแล้วค่ะ <laughs> ทะเลกุ้งหอยปูปลานะคะวันนี้เราจะมา เล่นน้ำทะเลกันนะคะมาเบิ่งกันค่ะว่า วันนี้บรรยากาศการหากุ้งหอยปูปลาของเราจะเป็นยังไงนะคะวันนี้เรามีเพื่อนๆมาด้วยกัน 4-5 คนนะคะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบเจอกับแอนสาวอุดรในต่างแดนใดอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ เสียงเจ้าแจ้วมาอีกแล้วค่ะคุณเจ้าค่ะวันนี้นะคะท้องทะเลค่ะ นี่เรามาเที่ยวทะเลกันนะคะ เที่ยวทะเลเก็บหอยเก็บปูเก็บปลากันค่ะ มากินมา อะไรนะกินข้าวทะเลอร่อยอร่อยกันมาเที่ยวกันค่ะ สไตล์ <laughs> ดู อาปากกว้างเนี่ยเนาะ <laughs> ถ้ามาแล้วกันเป็นแท็กซี่ค่ะ ไปที่ไหนเดือดที่นั่นนะคะ <laughs> ไปที่ไหนเดือดที่นั่นค่ะ <laughs> ทะเลเดือดค่ะ จอกแหนนะคะเห็นไหมคะ จอกแหนค่ะแล้ว เฮาก็เอา ตะแกรงของเฮานี่ค่ะ ส่วนเข้าไปนะคะ ที่เขาบอกว่า เสียวกับ โทรศัพท์แอนจะตกน้ำนะคะ เบิ้งค่ะมูเจ้าเดี๋ยวเห็นไหมคะ นี่ค่ะ เป็นชวิงแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ1 ตัว 2 ตัว 3 ตัวเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่เนาะ ค่ะ อันนี้ไม่ใช่น้ำจืดนะคะ อันนี้เป็นทะเลนะคะนี่ ทะเลค่ะ สุดลูกหูลูกตานะคะ ทะเล ดูค่ะ มีนกด้วยนะคะ นกบินลอนลอน เจ้าเงาะจะออกจากป่าบ่เพิ่นว่านี่บ่แม่นนะคะ กุ้งจะออกจากป่า อุ๊ยตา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 ย เบิ่งค่ะ ก็สิส่วนไปแบบนี้นะคะ โอ้ย อุ้ย เจอแถวนี้เบิ่งค่ะ หมู่เจ้าเหลียวเห็นบ่ ป๊าด เบิ่งค่ะ อุ้ย มองไม่เห็นอะไรเลย ได้เกือบ 10 ตัวเลยนะคะ เอ้า เดี๋ยว เบิ่งค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ โอ้ย นี่ค่ะ เฮาก็สิสอนกันไปแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเรามาซ่อนต่อกันสักนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ อะไรนะคะ อันได้กุ้งเกือบ 50 โตแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ค่ะ แบบสุดหูสุดตาเลยนะคะ
แม่นเด้อ สิไปถ่ายรูป
หอยจูบค่ะ
Så du måste ta det någon annanstans. Ta det dit med Uber-appen. Med ett enkelt knapptryck, vart du än ska, när du än behöver.
หอมเหรอ แซ่บ
เดี๋ยวจะพาไปดูท่าเรือสักนิดนึงนะคะเนาะ อันนี้มันสิเป็นเหมือนกับว่า เพิ่นน่ะ เป็นไฟเป็นพวกแคมปิ้ง ที่ ทะเล แบบว่าฝรั่งเขามาเที่ยวนะคะ ไกล สุดลูกหูลูกตา เราจะนี่นะคะ ฝั่งนี้เขาสิเป็นที่มาจอดเรือหรอกะ พักต่างๆนานานะคะ แต่ว่าเขาจะไปฟัง สอนกุ้งอยู่ฝั่งพูนค่ะ แอนจะ พามาดูสักหน่อยนึง นี่ค่ะ เป็นแคมปิ้ง ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ท่าเรือเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้เลยค่ะ เราก็จะกลับบ้านกันเนาะค่ะเนาะ กันสักนิดนึงค่ะ ก่อนที่เราจะกลับบ้านเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาให้ดูนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน กลับบ้านค่ะ กลับบ้าน ไม่รู้ลืมอะไรมั่งนะคะ ตอนนี้ ดูค่ะ มากับกระคุกระมังกระแมงนะคะ เอาแม่มาแม่ เอามาหมดบ่ <laughs> เรากำลังจะ ใหญ่สวยกลับบ้านเนาะค่ะเนาะ ทะเลของเขาสวยมากเลยเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอนจะพา เลี้ยวไปดูสักนิดนึงนะคะ เอา ของไปขึ้นกระคุกระมังกระแมงเสร็จเรียบร้อยจะไป ซื้อไอศกรีมสักหน่อยนึงค่ะ กินนะคะเนาะ อันนี้มันเป็น คล้ายๆกับว่าแคมปิ้งนะคะมื้อเจ้าค่ะ เป็นคล้ายๆกับว่าหมองฝรั่ง มาอาบดงอาบแดดมาเที่ยวทะเลมาเที่ยวเรือกันนะแม่ค่ะ แต่ว่าเขาสิเดินออกไปแบบว่า ไปสอนให้ห่างจากเพิ่นเติบหนึ่งพุ่นละค่ะ หมากสตรอเบอรี่ค่ะ ออกจากหนองกุ้งมาชมสวนนะคะ สตรอเบอรี่ค่ะ เบิ่งค่ะผัก อู้ เพิ่นปลูกผักงามคักค่ะมื้อเจ้าค่ะ เบิ่งค่ะ เอ้ย ถ้าแม่นข้าน้อยปลูกละกะ ตายแอะแซหมา เบิ่งค่ะ โอ้ เบิ่งแน่ มื้อนั้นมาบ่ทันขึ้นงามคักปานนี้ บักพริกค่ะ คือสัตว์เร็วแท้ ค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ ผักอีตู่